สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านnooknand .com นะคะ จะมารีวิวเฟสชิวนะคะ เป็นแบบขาแว่นค่ะ สินค้าเข้ามาใหม่นะคะ ใช้ได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ แนะนำว่าสำหรับเด็กโตสักหน่อยนึงค่ะ เป็นขาแว่นฟิล์มใสน้ำหนักเบานะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มล็อกตัวเนื้อฟิล์มนะคะ ตัวฟิล์มน้ำหนักเบานะคะ ฟิล์มใสค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถกันละอองน้ำลายได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็นหน้ากากสำหรับทำอาหารได้กันน้ำมันกระเด็นค่ะ ฟิล์มของร้านเราจะคุณภาพดีนะคะ เนื้องานจะทนทานแล้วก็เรียบค่ะ ก่อนการใช้งานนะคะ แนะนำว่าให้ลอกแผ่นฟิล์มออกก่อนนะคะ เมื่อลอกออกแล้วเนี่ยเนื้อฟิล์มก็จะใสค่ะ แผ่นฟิล์มของเรานะคะ งานจะเป๊ะมากค่ะ จะไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่มีรอยพับเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ของที่สมบูรณ์ค่ะ ไม่ชำรุดเสียหายค่ะ ดูได้จากเนื้องานที่เราขายเลยนะคะ เราขายเนื้องานคุณภาพดีค่ะ เนื้อฟิล์มจะใสนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ก่อนการใช้งานนะคะ แนะนำว่าให้ลอกเนื้อฟิล์มออกก่อนค่ะ